เฮียครับ วันนี้ได้อะไรมาครับ
โอ้มาอีกแล้วครับ สุดยอดเลย
ได้ ได้พระอะไรมาครับ
ไม่ได้เลยครับ พระหายาก
เอาเอางั้นโชว์พระเก่าสักห้าองค์นะครับ
พระหายาก
ที่แบบว่า พระหายากอ่าโชว์พระเก่าสักห้าองค์นะครับดูพระเฮียครับ
พระเก่า พระเก่าที่ติดมือนะครับ
โอเคครับหยิบหยิบสักห้าองค์ครับขอเป็นตัวอย่างสักห้าองค์
นะครับ นี่ครับที่ติดมือเลยนะครับ ที่ติดมือนี่ครับสีหิ่งรุ่นแรกนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับนี่ครับจตุคาม
ครับผม
องค์นี้สวย
ขายอยู่เท่าไหร่องค์นี้
สุดยอด หมื่นกว่าบาทครับ นี่ครับสมเด็จพิมพ์จิ๋วหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะครับนี่ครับทีเด็ดนะครับสวยๆแสนกว่านะครับองค์นี้เคยแชมป์นะครับอดีตแชมป์แต่ว่าผ่านการใช้มาเยอะนะครับ นี่ครับ มีกันรออีกแล้วนะครับ พิมพ์พระพุทธชินราชนะครับหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับนี่ครับองค์นี้ดูง่ายเรียบเงินนะครับองค์นี้ซื้อมาพันห้าเท่านั้นนะครับ
เอาเท่าไหร่เดี๋ยวผมผม
หมื่นห้าครับหมื่นห้าครับ
ผมซื้อเอง เจ็ดพันได้ไหม
นี่ครับก็ พกคำครับสำเร็จถูกนะครับพอน่ารักเลี่ยมเงินนะครับตรงนี้ก็ไม่ถึงหมื่นน่าใช้นะครับ แล้วก็นี่ครับ กีบบัวพ่อโบ้ยนะครับวัดมะนาวเอ้ย กีบบัวหลวงพ่อนุ่มวัดดังในนะครับนี่ครับเป็นพิมพ์พระนอนนะครับหายากนะครับจุ่มรัก แล้วก็เหรียญรุ่นแรกพ่อใบนะครับวันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็ราคาสักสามพันกว่าบาทนะครับใครสนใจก็ได้ครับของกำลังน่ารัก มีเท่านี้แหละครับนอกนั้นก็เต็มตู้ครับ นะครับก็มีแค่นี้นะครับชอบเป็นเช่านะครับเพราะว่า มองอะไรครับคนข้างนอกเข้าใจเลยครับแต่นะครับใครมีพระก็ส่งมาขายได้นะครับ เออบทมเฟซบุ๊กส่งแชทได้นะครับ